แต่คราวนี้ไอ้ที่ทำไว้ตรงเนี้ย คือทำไว้ให้ FC สำหรับคนที่ FC ที่ ดูในแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ในการซื้อขายในการช่วยเหลือในบางสิ่งบางอย่าง นั่นแหละ
ติดตามผมดูพี่ตลอด
ดีมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดูพี่รับเช่ากุหรี่
ใช่ทุกอย่างอ่ะพี่เอาหมด
อะไรฮะดูดูพี่ชื่ออ้วนพระรามห้าใช่ไหม
ที่เป็น ไอ้เหี้ยบางคนก็บอกกูเป็นโทนบางแคอะไรแบบนี้
เหมือนเลยพี่เหมือนมาก
จริงเหรอไม่เหมือนหรอก
หน้าโหลอ่ะ
เหมือนอยู่
ผมขับรถออกมาผมก็เจอป้ายติดไว้เลยแล้วตอนมาแฟน
อ๋อ
ใช่เหรอ
เออ
อืม
พี่โทนเขาเก่งพี่โทนเขาเก่งพี่ไม่เก่งครับพี่โทนหรอก
เออ
พี่ยังงูงูปลาปลางำคำงำอยู่เลย ยังไม่ได้เก่งเดี๋ยวนี้ไม่เก่งหรอกแต่ก็แค่อาศัยเอาตัวรอดได้ในวงการพระเครื่องแค่นั้นเอง
ที่นี่เป็นกันเองเหมือนในคลิปเลย
ใช่ครับก็ตัวจริงก็อย่างเงี้ยในคลิปหนูดูยังไงจริงก็อย่างนั้นแหละลูก
น่ารักนะ
เออมาจับมาจับได้ไม่กัดไม่กัด
ดูพี่ดุ ดูดุดุนะ ดูดุดุ
ฉีดยาแล้วไม่หรอกนะอธิบายให้เราฟังเราเรียนอยู่ไหมลูก
กี่ยาแล้ว
ดู
เรียนผมเรียน
เรียนเรียนเรียนที่ไหน
อันนี้ชน
เรียนพนิชน
เหรอพี่บอกอะไรให้ปะตัวพี่เองอะจบแค่ป
ใช่
หก
ใช่ค่ะ
อืม ผมเรียนไปใช่ไหม
เก่ง
แต่จริงๆไม่ได้บอกว่าการศึกษาไม่สำคัญการศึกษาก็สำคัญแต่ในขณะหนึ่งการศึกษาก็สำคัญแต่การเงินก็สำคัญเหมือนกันในการศึกษา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างให้เราเลือกให้เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้
อืม
พี่ก็เลยคิดว่า ถ้าถ้าในมุมมองของพี่อ่ะเราเรียนไปด้วยทำพวกนี้ไปด้วยเพราะพวกนี้ใช้ใน อ่ามือถือ
ตัวผมอะผมชอบ
ถ้าเราเริ่มต้นเล่นเร็วก็จะเป็นเร็วถ้าเราไปช้าพี่เริ่มยี่สิบกว่าไปปลายแล้วมันก็เลยช้าแต่ถ้าถามเราอ่ะเราอายุน้อยเข้าไปเล่นก่อนได้เปรียบสองคนแฟนนี่ยิ่งชอบยิ่งมันเลย
โอ้ผมผมหลงไหลไง
จริงๆอ่าจริงๆต้องศรัทธาก่อน
หลงไหลจริง
หนู
ผม
แล้วเรา
ศรัทธาเฉย
ศรัทธาผมศรัทธา
ใช่เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเราบอกเราชอบพระรวยเราก็ไม่รู้หรอกพี่จะให้พระอะไรเราน่ะเราก็ได้พระรวยไปนั่นแหละลูกอ่าเรามาเก็บไปดูเราก็ไปเลี่ยมแขวนองค์แรกของพระรวยที่เราได้
ๆแล้วนี่ก็ชอบพ่อพ่อรวยอยู่ด้วย
ใช่จริงๆเราเป็นคนที่ไหนลูก
หนูเป็นคนนนท์
นี่ผมอยู่นี่เองผมข้ามสะพานสูงไปฝั่งนั้นสี่แยกไฟแดงนี่เองครับผมอยู่ตรงนี้
ที่ไหน อ๋อแต่เราอยู่
นนท์
นนทบุรีโอเคยิ่งดียิ่งอายุน้อยอะพี่ว่ามันมันหนุนกันได้ค่อยๆศึกษาไป
ใช่ ครับ
จริงๆพี่ชอบเชียร์ให้วัยรุ่นเข้าไปเล่น
ทีนี้พี่ก็แบบเออเขามาปล่อยพี่ก็รับเช่าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีทะเลาะกันเองแล้วทะเลาะกันเอง
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ยกเว้นสมเด็จกับเนื้อผงไม่ไม่เก่ง
อ๋อผมรู้แล้วผมดูแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่เก่งสายผมแต่แต่สมเด็จ
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งถ้าเราไม่เก่งก็บอกไม่เก่งแต่ถ้าอันไหนเราเก่งเราก็ทำอันนั้นให้มันดีพอ
อืม อืม
นั่นคือน้องสนใจไงบางคนยัง
นั่นเอง แล้วเราก็เป็นอย่างนั้น
เออ
เหมือนกันการศึกษาเหมือนกันลูกไม่ต้องคิดมาก
ครับผม ครับผมและ
ไปเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะครับโห
ครับพี่สวัสดีครับ
FC มาหาดีใจมากเลย
ผมก็ดีใจได้เจอ
เด้ยพี่ไม่ดุ
ไม่คิดด้วยว่าจะได้เจอ
พี่ฉีดยาแล้ว
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ